สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนมิถุนายน 2568 กันนะครับ
สวัสดีค่ะ
เราจะมาดูกันจากข้อมูลที่ใช้ไพ่ยิปซี4ใบเป็นหลักว่าไพ่แต่ละใบแล้วก็ภาพรวมเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง
ได้เลยค่ะ น่าสนใจมาก
เริ่มกันที่ใบแรกเลยนะครับ พลังงานหลักของเดือนนี้ดูเหมือนจะเป็น The Emperor ไพ่จักรพรรดิ
โอ้โห เปิดมาก็ Emperor เลยนะคะ พลังแรงมาก
ครับ พลังแบบไหนครับ ช่วยขยายความหน่อย
ก็คือพลังของอำนาจ การควบคุม การจัดการที่แบบว่าอยู่หมัดเลยค่ะ เป็นช่วงของการสร้างรากฐานวางโครงสร้าง หรือบางทีก็ต้องรับบทผู้นำเต็มตัว
การตัดสินใจเด็ดขาดอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญที่ต้องใช้ความมั่นคงความชัดเจน
ฟังดูมั่นคงดีครับ แต่พอมาเจอไพ่ใบที่ 2 3 เหรียญ Three of Pentacles ที่บอกเรื่องสถานการณ์แวดล้อม มันกลายเป็นเรื่อง teamwork การเรียนรู้
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ คือถึงแม้จะมีพลังของ Emperor อยู่
ครับ
แต่สถานการณ์รอบตัวกลับส่งเสริมให้ทำงานร่วมกับคนอื่น หรือแบบว่าต้องเรียนรู้พัฒนาทักษะเพิ่มเติม
อ๋อ เหมือนกับว่าอำนาจอย่างเดียวไม่พอ ต้องอาศัยทีม หรือความรู้จากคนอื่นด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการใช้ความเป็นผู้นำ Emperor เพื่อส่งเสริมการทำงานเป็นทีม Three Pentacles และการพัฒนาไปด้วยกัน มันคือการเปิดรับนะคะสำคัญมาก
เข้าใจครับ แล้วพอมาถึงไพ่ใบที่ 3 ที่เป็นคำแนะนำ The Hanged Man
อือฮึ
คนห้อยหัว อันนี้ยิ่งน่าคิดเลยครับ
ค่ะ Hanged Man นี่มาเพื่อให้มุมมองใหม่ ๆ เลย
เหมือนให้เราหยุด ให้เรามองต่างมุม หรือยอมปล่อยวางบางอย่าง มันดูขัดกับ Emperor นิด ๆไหมครับ ที่เน้นควบคุม
จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ขัดแย้งซะทีเดียวนะคะ แต่เป็นการสร้างสมดุลมากกว่า
สมดุลยังไงครับ
ก็คือ Hanged Man เตือนว่าอย่าติดอยู่กับการควบคุมหรือวิธีการเดิม ๆ ของ Emperor มากเกินไป ให้ลองหยุดนิ่ง ๆ มองจากมุมอื่นบ้าง
อ่าฮะ
อาจจะต้องยอมเสียสละอะไรเล็กน้อย หรือยอมรับความไม่แน่นอนเพื่อให้เห็นทางออกที่ดีกว่าในระยะยาวค่ะ ใช้ปัญญาคู่กับอำนาจ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือรู้ว่าตอนไหนควรคุม ตอนไหนควรมองมุมใหม่ ทีนี้ใบสุดท้ายครับ Page of Swords เด็กถือดาบเป็นบทสรุป
ค่ะ Page of Swords
ใบนี้เกี่ยวกับความคิด การสื่อสาร ความอยากรู้
ถูกต้องค่ะ มาในตำแหน่งสรุปก็ชี้ว่าเดือนนี้จะมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เยอะ หรืออาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ ๆ เข้ามา
ครับ
หรือเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาเฉียบคม ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการได้มุมมองใหม่ ๆ จาก Hanged Man นั่นแหละค่ะ
แต่ Page of Swords นี่บางทีก็ดู ดื้อๆหรือสื่อสารตรงเกินไปหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือข้อควรระวังเลย โดยเฉพาะเมื่อมีพลัง Emperor อยู่แล้ว อาจจะดูแข็งๆไปนิดนึง
งั้นต้องระวังคำพูด
ค่ะ ต้องสื่อสารอย่างระมัดระวัง เปิดใจรับฟังความคิดคนอื่นด้วย ใช้สติปัญญาในการพูดคุย
พอจะสรุปภาพรวมในด้านต่างๆ ได้ไหมครับ เช่น การงาน การเงิน ความรัก
ได้ค่ะ การงานนี่ก็น่าจะมีความมั่นคงดีนะคะ Emperor มีโอกาสทำงานกันทีม หรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ
ครับ
แต่จะดีขึ้นไปอีกถ้าเปิดใจรับมุมมองใหม่ๆ แล้วก็สื่อสารไอเดียอย่างฉลาด Page of Swords
การเงินล่ะครับ
การเงินก็คล้ายกันค่ะ บริหารจัดการได้ดี Emperor การลงทุนในการเรียนรู้หรือร่วมมือกับคนอื่น 3 Pentacle ก็น่าจะให้ผลดี แต่ก็อาจจะต้องลองมองหาทางเลือกใหม่ๆบ้าง Hanged Man อย่าติดกรอบเดิม
ความรักกับสุขภาพเป็นไงบ้างครับ
ความรักคนมีคู่ดูมั่นคงดีค่ะ อาจจะมีการวางแผนอนาคต Emperor ทำอะไรร่วมกัน 3 Pentacle แต่ก็อย่าลืมหากิจกรรมหรือมุมมองใหม่ๆ มาเติมความสัมพันธ์ Hanged Man
ครับผม
ส่วนคนโสดก็อาจจะมีคนใหม่ๆ ที่ดูน่าสนใจเข้ามานะคะ แบบ Page of Swords แต่ก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้กันไปก่อน
สุขภาพล่ะครับ มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหม
โดยรวมแข็งแรงดีตามพลัง Emperor ค่ะ แต่อาจจะต้องระวังความเครียดจากการพยายามควบคุมทุกอย่าง หรือแบกรับอะไรไว้เยอะเกินไป ซึ่ง Hanged Man ก็แนะนำให้ปล่อยวางบ้างเนาะ
เห็นในข้อมูลมีแนะนำอัญมณีเสริมดวงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีแนะนำโกเมน ช่วยเสริมพลังผู้นำของ Emperor
อ๋อ ครับ
แล้วก็ซิทรินเสริมเรื่องความคิดสร้างสรรค์ การทำงานกับคนอื่นตามสามเหรียญ
ครับ
และลาปิสลาซูลีอันนี้เสริมปัญญา การมองมุมใหม่ การสื่อสารที่ชัดเจนก็จะเชื่อมกับ Hanged Man และ Page of Swords ค่ะ
สรุปแล้วเดือนนี้ของชาววันอาทิตย์ก็คือ มีทั้งความมั่นคงจาก Emperor แต่ก็มีความท้าทายเรื่องการเปิดรับมุมมองใหม่ Hanged Man และการสื่อสาร Page of Swords
ถูกต้องค่ะ ข้อควรระวังก็คือ อย่าติดกรอบเดิมๆเกินไป แล้วก็ระวังคำพูดคำจาที่อาจจะตรงหรือแรงไปบ้าง
แต่โดยรวมถือว่าดี ถ้าใช้ความเป็นผู้นำอย่างมีสติทำงานเป็นทีม และก็เปิดใจ
ใช่ค่ะ หัวใจคือความสมดุล การนำและการเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
ก่อนจบมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายจากแหล่งข้อมูลด้วยครับ น่าสนใจมาก
ค่ะ ว่ายังไงคะ
คำถามคือ ในฐานะผู้นำแบบที่ Emperor ส่งเสริม เราจะเปิดใจรับมุมมองที่แตกต่างแบบ Hanged Man และเรียนรู้จากคนอื่นแบบ 3 Pentacles ได้อย่างแท้จริงได้ยังไง เพื่อนำตัวเองและทีมไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
ครับ ลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ